นาเจ๊กจาสาวเนยอเข็าตะจวนเองก็ทีเดียกอดุ้ิเียไปตัวนาะก็จะเทยด้วยจงก็เหนเนาัวนเรางก็กลนาะอัวนเรางก็พักลานาะขาชินะาตะลาสาวเคเนยทีนี่คือชิตาปอตัวเวีเจนนตัวลาตาน Nhưng đi <laughs> khỏi nếp bỏ nó nó dọn là châu cho nó thế là có trong nhà chạy xuống đô đi nó nè Chẳng chơi nó chạy với tôi nhớ khỏi nó chạy nơi thủ mù thủ lỗ nè Nhưng không đi khỏi nếp bỏ nó nè dọn nếp bay rưu Nếp bay ít cá la đi nó trọt tỏ Ít bây này trở khá ít cá là tỏ là nói à nó nè Chị chống chạy tiên tiên nè Chẳng chơi nó Chẳng còn chạy dàn xưa đã chỉ chỉ đi tiên nơ เนี่ยนี่ใช่เนเขียวมบนดื้อนอ้อไปไปเราไปจากนอจากการตัวนอตาเนยเขียวรู้ว่าวงนี้นอเนสงกเทียวเลยนะเฮเลยที่เจ้าปอเจตัวนอหยอตัวเบีมาลิจังนชเนอะตัชีเนอะไปตัีนาะจกะเอะเนี่ยจาเนเไปตัวชีน่ะเจ้าสาตัวชเจตั

เราขอนี่ปอบเลยนอนน่ะนี่เชิเต้าปอบนั่นรอติดเต้าตัวกูโตกับผัดเจ้าในตัวชีเรายิ่งเต้าได้เหรอในย่อจะหาลูกเต้าจัวห่านอนในร้องก็นี่ขอนี่ปอบน่ะนะร้องก็ทิ้เทียนี่นะร้องก็ทิ้เทียนี่นี่เธอชิเต้าปอบใจตัวนะเนี่ย

ยี่เทียนนี่เธโต๊ทีต๊ดเราตสหอละสองน่ะคมาลิจเน่อชินะเจาคนนอเป็นตอเขาเชียรเทียนเนี่ยตองเขาเีทียนะโอ้จงเทียนเนี่นเขียโอ้ในใจในเขนเขีงก็เทียนเอจัวตัวเดดาวลอยในเขียนนี่น้น่ะในเขตองกก็เียอินใจอินใจเลยขอเนียอกน่อยอปถึงน จดชเนอไดใช้จอมเมเมเไปเราใช้จุ๊กที่เธอจอมเมมเมยอไม่เขียนพูไปเราเนอจอมไเรื่อขอในปอเนอะเาจอลอเนอจอดัตาเนอะจนเจอลอเนอแตน่เนอะเนเียเราอ้ยเกอีอไรือขอในปอเนอะเลยเนอเจกูจะท่านี่เนอะเราไปใช้ซื้ออยาท่าเมเม่ลีเนอะเราไปใช้ซื้อ ຍ້ຍໃຫ້ຕຽລະຕືຊັບພໍຕຽນນາລໍເຮົາຕິດເຕົ້າໂຕບໍ່ໄມຈັນໄດ້ໂຕຊິເຕົ້າເນາະຍ້ຍຈະເຮົາຮູ້ແຂືຊຕລໍເຮົາຕິດເ